อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอร่อยเลิศกันที่บ้านในวันนี้เนื่องจากสถานการณ์ที่ทางภาครัฐขอความร่วมมือให้พวกเราทั้งหมดลดการเดินทางแต่ความอร่อยเลิศนั้นหายไปจากชีวิตเราไม่ได้นะคะและวันนี้หรีดต้องขอแนะนำเลยร้านแพรวค่ะคุณสามารถสั่งได้เลยนะจ๊ะ นี่ร้านแพรวนี่นะคะเราสามารถกดสั่งกันเลยแต่ขณะที่เราคอยอาหารนะหรีดมีเมนูแกงมัสมั่นฝากแฟนๆที่ทางบ้านด้วยนะคะไหนๆเราก็ work from home หยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ก็มีเคล็ดลับอร่อยเลิศนะจ๊ะ เททั้งหมดนี้ ลงไปคั่วค่ะ ต้องนำไปทอดเพื่ออะไรคะต้องหนังตึงๆไม่ใช่ทอดจนสุกนะจ๊ะ เราจะลงไปนี่ไปคั่วกับอะไรขาดกะทิไม่ได้หัวหัวเลย กินมัสมั่นมาแล้วไอ้ที่เมื่อสักครู่เราคั่วลงไปตรงนี้มาลงกระทะเรียงไว้เลย นี่เพราะเครื่องแกงเราหอมแล้วลงไปทีเดียวต้องน้ำตาลปี๊บใส่ลงไป น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ กะทิลงต่อท่วมไปหลังจากนั้นตรงนี้คอยเดือดเราต้องใส่น้ำซุปเพราะว่าเราต้องทำการเคี่ยวนี่นมสด พอเดือดปั๊บไฟต้องลดทันทีค่อยๆค่อยๆสุดท้ายนะคะไม่ว่าจะผัดจะอะไรก็ตามขาดน้ำปลาได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะสูตรนี้เป็นของร้านทศกัณฐ์มาแบบนี้เลย เราสามารถนี่ อร่อยได้ง่ายๆกันเลยค่ะอร่อยเลิศแบบหรีดเนี่ยก็ทำเองนี่คือหน้าตามัสมั่นของเราอดรนทนไม่ไหวถอดหน้ากากก่อนนะจ๊ะทศกัณฐ์และระพีพันธ์ไปด้วยกันจ้ะ อาหารจากร้านแพรวที่เราสั่งมาเรียบร้อยเลยเริ่มจากหลนเนื้อปูตอนนี้ต้องทานนะอะไรที่เป็นประเภทผักมีประโยชน์ทั้งสิ้นโดยเฉพาะสมุนไพรไปพะแนงเนื้อน่องลายพะแนงนี้ต้องมีกะทิเลยนะจ๊ะเนื้อปูผัดพริกเหลืองเมนูนี้ทุกคนชอบทานเล่นก็ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็เลิศกุ้งทอดซอสมะขามของร้านแพรวทอดดีมากเลยนะคะกรอบนอกเบาๆนุ่มข้างในชิมน้ำกันก่อน อืมกลมกล่อมมาก เป็ดพะโล้อันนี้ก็เลิศและโดยเฉพาะตัวน้ำของเป็ดพะโล้เนื้อนุ่มมากแต่อย่างไรก็ตามเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นมัสมั่นสูตรหรีดแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะใช้เวลากับ สองสาม ชั่วโมงคุณก็เอานี่มัสมั่นทศกัณฐ์สำหรับแฟนรายการของคุณหรีดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สั่งได้ที่เชฟอุทัยร้านอาหารปุ้มสามนี่ค่ะทั้งหมดเมนูจากร้านอาหารแพรวติดต่อด้วยเบอร์นี้เลยนะคะเดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นพิเศษกันด้วยค่ะ
ครับสำหรับแฟนรายการอร่อยเลิศกับคุณหรีด รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านอาหารแพรวไปเลยครับ
และวันนี้หรีดต้องขอบอกเลยนะคะว่าหรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับแต่ละเมนูของร้านอาหารแพรวเป็นอร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ